ฮัลโหล วันนี้มาออกกำลังกายจ้ะ จะบอกว่าตอนนี้อยู่ที่ Virgin Active นะคะ ที่สยามดิสนะคะ จะบอกว่าที่นี่ก็มีโซนนี้นะคะ เป็นโซนพิเศษก็คือ Climbing Wall นั่นเอง ซึ่ง ดีมาก
ของสมน้ำหน้า ของสมน้ำหน้าคุณ จาก
สมน้ำหน้าคุณ
<laughs> จากเกรซ
นี่
กลัวจะผอมกันใช่ไหม?